สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์กันด้วยนะคะ ค่ะก็วันนี้ก็วันศุกร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คลิปนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็จะมาลงแนวทาง ยี่สิบ ชุดจากผู้ใหญ่ใจดีให้นะคะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชม ยี่สิบ ชุดนะคะ ให้ตัวตรงมา ห้าสิบ นะคะคุณผู้ชมออก ศูนย์ห้า นะคะ แนวทางของผู้ใหญ่ใจดีนะคะคุณผู้ชม เก้า งวดนะคะคุณผู้ชมก็เข้าทุกงวดนะคะ ให้มา เก้า งวดเข้าทุกงวดนะคะคุณผู้ชม งวดที่หนึ่ง งวดที่สอง งวดที่สามนะคะ ออกตัวตรงนะคะ ตัวตรง บนนะคะ ส่วนงวดที่สี่งวดที่ห้า งวดที่หก งวดที่เจ็ด งวดที่แปด แล้วก็งวดที่เก้านะคะคุณผู้ชม ออกตัวกลับ ทุกงวดเลยค่ะ และก็ มาล่าง หนึ่งงวดนะคะคุณผู้ชม ถ้าเราจำไม่ผิดน่าจะลงล่างหนึ่งงวดนะคะ เพราะว่ามันจะมีลง ล่างด้วยนะคะ งวดหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นออกตัวกลับ ขึ้นบนนะคะคุณผู้ชม ยี่สิบ ชุดนี้นะคะคุณผู้ชมจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เป็น ยี่สิบ ชุดตรงเน้นบนนะคะ เพราะว่าแนวทางที่ทำออกมาเนี่ยจะเป็นเลขชุดบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะคะคุณผู้ชมแต่ว่า เราอยากให้คุณผู้ชมเล่นล่างด้วยนะคะ เพราะว่ามันเคยออกล่าง เราก็เลยอยากให้คุณผู้ชมเล่นล่างด้วยเนาะ และที่สำคัญก็คือเราต้องกลับตัวด้วยนะคะ เพราะว่า มันก็ออกตัวกลับมาหลายงวดติดนะคะคุณผู้ชม ยี่สิบ ชุดนี้อาจจะเยอะชุดนะคะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมมี ชุดดับนะคะ ดับบนล่างนะคะ เอามาตัด ยี่สิบ ชุดนี้ออกนะคะคุณผู้ชม และที่เหลือจากดับนะคะ เราก็นำเขา ไปจับไปเล่นนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเราก็เข้าใจพี่น้อง เอฟ ซี นะคะว่า ยี่สิบ ชุดนี้มันเยอะไปนะคะ เราไม่สามารถที่จะเล่นได้ครบทุกตัวนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ต้องไปหาแนวทางนะคะ เลขดับ บนล่างนะคะ เอามาตัด ยี่สิบ ชุดนี้ออกนะคะ เหลือจากดับเราก็นำเขาไปจับไปเล่นนะคะคุณผู้ชม นี่คือแนวทางนะคะ ถ้า ไม่มีแนวทางชุดดับนะคะคุณผู้ชมก็ เอาชุดดับนะคะของที่เราลงให้นะคะเลขไม่น่าลงทุนดับ ดับล่างนะคะก็ลองเอามาตัด ดูนะคะถ้าชุดดับของเราแล้วก็แนวทางเลขไม่น่าลงทุนถ้ามันตรงกับในนี้เนาะก็สามารถที่จะนำมาตัดยี่สิบชุดนี้ออกได้นะคะคุณผู้ชม หรือถ้าคุณผู้ชมชอบคู่ไหนก็เลือกเอานะคะคุณผู้ชม รักชอบคู่ไหนก็เลือกเอาสักคู่หนึ่งเด้อคุณผู้ชม เงินเทวดานะคะคุณผู้ชมมันไม่ได้มากันง่ายๆนะคะ บางคนเนาะ โชคดีจับแค่หนึ่งคู่ ก็ถูกก็มีนะคะคุณผู้ชม บางคนไม่มีโชคไม่มีดวงเนาะ จับ ก็ไม่ถูกไม่เข้านะคะคุณผู้ชม เอาเดี๋ยวมาดูของงวดใหม่กันเลยนะคะคุณผู้ชม อันนี้ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะก็จะเป็นงวดที่สิบนะคะคุณผู้ชม ยี่สิบชุดตรงนะคะบนกันล่างนะคะงวดที่สิบนะคะ ค่ะก็จะมี สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เก้านะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าห้า ห้าเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเก้า สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองเก้า สามหนึ่ง สามเจ็ด สามสาม สามเก้านะคะคุณผู้ชม ยี่สิบชุดนะคะ เน้นบนกันล่างค่ะ อย่าลืมกลับตัวด้วยนะคะคุณผู้ชม ยี่สิบชุดมันเยอะไปก็ หาแนวทางนะคะเลขดับนะคะเอามาตัดยี่สิบชุดนี้ออกนะคะ มันจะได้เหลือชุดน้อยลงเนาะ เหลือจากดับคุณผู้ชมก็นำเขาไปจับไปเล่นนะคะคุณผู้ชม รับชมให้เป็นแนวทางนะคะคุณผู้ชมถ้าชอบยี่สิบชุดนี้ก็จัดตามนี้ค่ะ ถ้ามันเยอะไปก็ ดูเอาไว้เฉยๆก็ได้ค่ะคุณผู้ชมเนาะดูไว้ ก่อนก็ได้ค่ะ อย่างน้อยๆนะคะคุณผู้ชมยี่สิบชุดนี้มันก็เป็นแนวทางนะคะ เพราะว่าหนึ่งในยี่สิบชุดนี้นะคะมันจะมีอยู่หนึ่งคู่นะคะคุณผู้ชมที่ มันมาแน่นอนนะคะ ถ้างวดที่สิบนี้นะคะ ของผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ยังเข้ากันต่อนะคะงวดที่สิบ งวดที่สิบถ้ายังเข้าต่อนะคะคุณผู้ชมก็จะมีหนึ่งคู่เท่านั้นนะคะที่จะมาให้เห็นนะคะคุณผู้ชม ก็ยังดีกว่าเราไปหาตัวเลขจับคู่เล่นเองเนาะคุณผู้ชม ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าก็ไม่รู้เนาะ แต่อย่างน้อยๆนะคะคุณผู้ชม ยี่สิบ ชุดนี้ มันก็เป็นแนวทางให้เราได้นะคะ อย่างน้อยๆเราก็รู้นะคะว่าเออไอหนึ่งในยี่สิบชุดเนี้ยมันมีอยู่หนึ่งคู่นะคะ ที่มันถูกอยู่ในนี้นะคะคุณผู้ชม รักชอบตัวไหนก็จัดชุดนั้นไปเลยค่ะคุณผู้ชม ใครมีทุนทรัพย์น้อยก็หาแนวทางชุดดับมาตัดออกค่ะ เหลือจากดับก็เอาชุดนั้นไปเล่นนะคะคุณผู้ชม เอาคุณผู้ชมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊นุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ